สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ย
ครับ <laughs> เริ่มเลยแต่แรก
ใจเย็นค่ะป้าจาง
เฮ้ย
เลิศดุ
เป็นพยาบาลแล้ว เอ้า
เฮ้ย เอาอีกแล้ว
เดี๋ยวก่อนดูแม่แม่หอบอะไรมาขนาดนั้นน่ะ
โอ้โห
เอาพอไหมทุกคน
ยังยัง
อย่างเซรั่มบำรุงผมไม่ใช่สิเซรั่มผม
ผมหนักมาก
เซรั่มปลุกผม
เซรั่มผมเหรอ
ใช่
แต่ผมเราด่าขนาดนี้
เอายังคะ
ก็พูดไปเรื่อย
ด่าแล้ว
เริ่มเลย
ไปแล้วนะ
โอ้โห
อ่ะอ่ะ
ชงเข้มมาก
ลอรีอัลลอรีอัลกับ
ครับผม
ครับ
เซรั่มตัวนี้อ่ะ
ก็
ครับผมก็
เอ่อ
L'Oreal Professional ครับผมอ่า
อ่าฮะ
Serioxyl Advanced Serum แล้วก็จริงๆก็อยากจะฝากไว้ด้วยเพราะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมาก
ใช่ครับผม
แล้วเราก็ได้ได้ใช้จริงๆ
จริงฮะ
ผมมาใช้ตั้งแต่ครั้งแรกผมชอบมากเลยนะเพราะว่าเพราะว่าอย่างเส้นผมผมบางทีมันมันเรียบเรียบเกินไป
ครับผม อ่า
แล้วเราเราใช้แชมพูอันเนี้ย
มันต้องการ
มันทำให้การแบบยกโคนมากขึ้นแล้วก็พร้อมใช้เลย
อืมมี volume อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะเอาจริงๆการการบำรุงผมก็สำคัญนะครับผมใช่
ครับ ใช่ ใครที่มีปัญหาเนี่ยก็คือต้องต้องรีบรีบบำรุงไว้ก่อนเส้นผมสำคัญมาก
ใช่ครับผม แล้วแล้วเจ้าตัวเอ่อ Serioxyl Advanced อันนี้
เรื่องเซรั่มซิลอ่ะฮะ
เอ่อทำให้ผมไม่มันด้วย
ใช่
ใช่ครับผมสำคัญมากครับ
สำคัญมาก จริงดีมากเลยอยากให้ทุกคนได้ลองกันนะครับ
จริงครับ
อย่างเราเป็นนักแสดงนี่มันต้องทำผมทุกวันเนาะ
ครับ
เยอะมากพี่
เออมันต้องดูแลเส้นผมกันกันยังไงอ่ะ
ครับ อย่างของพวกผมมาเล่าให้ฟังก่อนว่า
ครับ
เราโดนหนีบกันบ่อย
อืม
โดนไดร์บ่อย
อ่า
ครับ
โดนสเปรย์กันเยอะ
จริงฮะ
เออ
ผมมันก็เกิดการเสียได้เพราะว่าแล้วยิ่งอากาศประเทศไทยร้อนอีกอย่างเงี้ยหลายๆคนน่าจะ
ใช่ ใช่ มลภาวะก็
เจอปัญหาแบบผมมันบ้างแล้วก็แบบผมแห้งแตกเสียบ้างอะไร
อืม ใช่ครับผมระหว่างวันแบบบางคนใช้เซรั่มแล้ว
อ่า
อ่ะผมมันอะไรอย่างงี้ก็มีแต่ว่าตัวเนี้ยหมดปัญหาแน่นอนครับผม
ใช่ ใช่ครับ
เซรั่มซิลช่วยคุณได้
ช่วยคุณได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
เออจริงเราทุกของของคุณก็ต้องลองใช้กันเลยใช่ไหม
ได้ครับเพราะเพราะว่าทาง L'Oreal ได้ส่งมาให้ใช้
เออเป็นไงบ้างอ่ะกับการการได้สัมผัสการใช้จริงๆ
ผมชอบนะแบบชอบชอบจริงชอบทุกอย่างเลยทั้งกลิ่นเองแล้วก็แล้วก็เอ่อความรู้สึกกับที่เราได้สระ
ครับผม ชอบมาก อืม เอ่อ ครับผม
จริงมันเย็นแล้วเราชอบอะ
เออมันมันมีทั้งแชมพูแล้วก็มีทั้งเซรั่มด้วยเนาะ
ใช่ ชื่น
เออ
ครับ
ใช่ครับผมดูแลครบจบเลยครับผมชอบมาก
ใช่ ยังไงต้องฝาก L'Oreal ไว้ด้วยนะจ๊ะรักมาก
ใช่ครับ จริงอย่างผมเนี่ยเต้นเต้นทั้งวันเลย
เต้นทั้งวันแล้วเป็นไง
เออแน่นอนยังไง
ฉีดเซรั่มแล้วผมไม่มัน
อา
เออ
ผมนี่โซโล่กีตาร์
ครับ
ผมไม่มันโอ้เฮ้
ครับผมไม่มันก็แห่ซึมเลยอะไร
เออเออ
<laughs> มุกนี้มา
อ่ะ เอา เอาฝากหน่อยฝากหน่อยฝากหน่อย
จริงครับ
เอา เอาฝากหน่อยค่ะแม่แม่ใจเย็นแม่ใจเย็น
อ๋อ อ่ะครับผมก็อยากจะฝากไว้ด้วยนะครับผม
ครับ
Serioxyl Advanced Serum นะครับผม
ครับผมแล้วก็ฝากบูธ L'Oreal ไว้ด้วยนะครับก็จริงๆก็มีหลายหลายหลายโซนมากๆให้ให้ลองมาเช็คกันได้นะครับ
ใช่ นี่อย่างมีสแกนหนังศีรษะก็มีด้วยนะครับผม
ใช่ให้เรามาตรวจกันได้ยังไงก็ฝาก L'Oreal Professional ไว้ในดวงใจทุกคนด้วยนะครับ
ครับผมฝากด้วยฮะ
อ่ะมาค่ะออกงานคู่กันค่ะวันนี้มากับผลเลยค่ะลูก
จริง
ครับ
จริงๆก็โอ้โหเห็นพี่ๆแฟนคลับแบบทุกๆคนมายืนรอกันแล้วแบบตากฝนด้วยเป็นห่วงมากจริงๆก็
ใช่ จริงฮะ
ก็อยากให้ take care เหมือนกันนะครับตอนนี้แบบดีใจมากที่ทุกคนรักเราขนาดนี้แล้วยืนรอ
โห ใช่ครับผม
เออใช่
ตากฝนเลยเนี่ยตอนเนี้ย
คือบางคนมาตั้งแต่เช้าก็มี
แปดโมงเช้าแปดโมงเช้าค่ะ
อ่าแปดโมงเช้า
แปดโมงเลยครับ
เออมาได้แปดโมงเช้ามารอที่ตรงนี้เลยอ่ะ
แปดโมง โอ้โหดีใจมากๆ คือ คือดีใจมากๆ ทุกครั้งที่มีมีคนมาหาเราครับผม
ใช่ กินข้าวกินปลาบ้างด้วยนะ
ใช่ครับเป็นห่วงนะ
จริง ผมเป็นห่วงจริงแล้วฝนตกแล้วแดดออกอีก
เออ
ใช่ครับผม
เออแต่เขาเขาก็แบบว่าไม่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 หวั่นไม่หวั่นไม่หนีเลย
พอเห็นเออ ไม่พอเห็นบรรยากาศแบบเนี้ยที่แบบขนาดแบบฟ้าฝนไม่เป็นใจขนาดเนี้ยแต่เขาก็ยังแบบเออมา
เออเป็นกำลังใจให้เรา
ครับ ต้องขอบคุณมากเลยที่รักพวกเราได้ขนาดนี้แล้วก็
ดีใจมาก ใช่ครับ
support พวกเราขนาดนี้ครับ
จริงนะ
เพราะว่าถ้ามันทำไม่ขนาดนี้มันไม่มันเกินกว่าคำว่ารักแล้วจริงๆต้องขอบคุณมากๆจริงๆที่ที่แบบ
ใช่ ที่ที่รักพวกเรามากขนาดนี้เอาจริงๆ
ขนาดจริงครับ
อยากอยากไปดูแลทุกคนเลยอ่ะ
เอ
เอ
อ่
อ
เออ
๊
แล้วดู
า
เอางั้นมาดูแลพี่
แลพี่ไหม
ฮะ
แล้วดูแลพี่ไหม
อ่ะเดี๋ยวป้อนยาให้เลยอ่า
อ่าครับยังไม่สบายสบายดีอยู่
สบายดีอยู่
ครับ
แต่พี่ต้าร้อนเหรอคะมันมันแหวก
พี่ต้าร้อนนะเอาแหวก
ครับ อ๋อ มันร้อนมากเลยครับ
แหวก
ไหนไหนต้าพี่ดู
ช่วงนี้
เออ
หน่อยสิมันร้อนมากไหมลูกเออเออ
อันไหนเปิดผมหน่อยสิ
มัน
แต่
อยู่ใกล้คนฮอตไงครับ
แต่ เออแต่วันนี้เหมือนว่าชุดแบบว่าเป็น
เออ อยู่ใกล้เลยนะ
อยู่ใกล้คนฮอต
เอาใกล้คนฮอต
เออ
ส่วนส่วนใหญ่ใครไอ้นี่กว่ากันคะ
ครับ
แบบฮอตอะไรอย่างเงี้ย
ฮอตกว่ากันเหรอ
ฮอตแล้วครับผม
ซานต้าถ้าเรื่องเหงื่อนี่ต้องเป็นซานต้าเท่านั้น
ใช่ครับผมเรื่องความร้อนแรงก็ก็ผมเหมือนกัน
อ่า
เออ
ครับ
เออไม่ชอบเต้าอ่ะ
แต่แต่วันนี้ชุดวันนี้ก็ชุดคู่อยู่เหมือนกันเนาะ
คุณคู่ครับวันนี้
ครับ
เออชุดคู่เลยนะเหมือนกันเด้
แหมของคุณ
ไหน
เลย
ก็แหวกไม่ธรรมดาเหอะโอ้โ
พี่เพิร์ดพี่เพิร์ดฮอตไหมคะ
อะไรนะครับ
ห
ฮอตไหมคะ
ฮอตนิดหนึ่งครับ
ดูวันนี้ฮอตน้อยกว่าน้องนะคะ
จริงเลย
ไม่แต่เขาก็เขาก็แหวกเหมือนกันนะเนี่ย เอาจริงๆแล้วโอ้โหเฮ้ยเอ้ยอย่าโขกสิเออ
โอ้โหแต่คุณนี่แบบ
คือน้อยหน้ากันไม่ได้เลยเรื่องนี้
ผมติดละ
เอ้ยแต่จริงสไตล์เราเหมือนกันนะสไตล์เราสองคนคือ
อยากจะเล่า
เออ
คือเหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ขายกันมาก ใช่ครับผม
คือทุกอย่าง taste เหมือนกันหมดเลย
คือตอนนี้เรียกว่าแบบว่าความเหมือนของเราคือแบบ
อืม
ก๊อปร้อยครับ
เหมือนกันมาก
เออ
ซานต้าโตมาเป็นเพิร์ธ
เฮ้ยผมก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วเอาจริงๆเออ
อ๋อ
แค่เรียนรู้ในสิ่งที่ดีจากพี่ๆมา
จริง
แต่ทุกคนจะบอกว่าต้าอย่าโตมาเป็นเพิร์ดนะพี่จูก็บอกว่าเอออย่าโตมาเป็นเพิร์ดนะ
ทำไม เป็นเพิร์ธแล้วมันไม่ดียังไงใช่ไหม
พี่ชายผม พี่ชายผมดีที่สุด
เออ
เออใช่ไหมล่ะพี่ชาย
เออเป็นไงล่ะ ใช่ใช่เลย
เออ พี่มีอะไรให้ผมไหมหลังหลังไป
เออ เองก็ดีที่สุดเหมือนกัน
อ่ะ fan con นะ
อ่ะถามถึง fan con
fan con บัตร
ครับ
congrats นะคะยินดีด้วยนะคะโซเอา
เออ
ขอบคุณ
เออโซ
ครับ
ครับ
เอาเร็วมากสองรอบเป็นไง
ยินดีด้วยนะคะ
เร็วมากๆ
บ้าง
เออ
ดีใจมาก
สองรอบเร็วมาก
กับกับกับที่บัตรมันโซเอาเร็วมากภายในสองสองรอบนี่คือเร็วสุดละเออ
ครับ ก็ดีใจมากเลยจริงๆก็อย่างอย่างที่พูดไปว่าต้องขอบคุณที่ support เราแล้วก็ดีใจนะที่พวกเราได้ได้โอกาสนี้ต้องขอบคุณมากจี
ๆใช่
เอ็ม เอ็ม ที วี ขอบคุณพี่พี่ถาขอบคุณพี่สื่อมวลชนทุกๆท่านนะครับที่
พี่ถา ใช่ครับผม
เริ่มกับพวกผมมาตั้งแต่วันแรกตั้งแต่ซีรีส์ on เลยต้องขอบคุณ
ใช่ครับขอบคุณมากๆครับผม
ขอบคุณมากๆจริงๆที่ support เราจนเรามาถึงจุดนี้ได้ต้อง
จริง
ถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีเพิร์ธซานต้าวันนี้
ไม่มีพวกเรา
เออ
ครับ
ย้อนกลับไปตอนนั้นที่แบบว่าต้องแบบวันที่กดบัตร
ครับ
ครับ
ตื่นเต้นไหมคะเพราะเป็น fan con ครั้ง
มาก พี่
ตื่นเต้นครับ
แรก
เอาจริงๆไม่ไม่
เต้นมาก
ลุ้น
คิดว่าจะหมดเร็วขนาดนี้ด้วยซ้ำ
เออจริงเหรอเราลุ้นว่าจะไม่หมดด้วยเหรอ
จริงครับตอนแรกยัง ยังคิดว่าไม่หมดเลย
คิดคิด
จริงเห
ใช่
ว่าไม่หมดด้วยเหรอ
รอเอา
ใช่ครับ
ใช่
จริงอ่ะเอาจริง
จริงๆตอนนั้นอะความรู้สึกเราเป็นยังไงอะ
ผมก็แอบหวั่นๆเพราะว่าจริงๆแล้วตั้งแต่ผมทำงานมาผมเองยังไม่เคยมี
ครับ
fan meet ที่เป็นแบบ เรียกว่าดังแบบนี้เลย
แบบเดี่ยวเลยนะ
ในไทยนะฮะไม่เคยเลยถ้าแบบใครสังเกตเลย
ใช่
นี่เป็นครั้งแรกด้วยกับต้า
ผมก็เป็นครั้งแรกเหมือนกัน
ก็ตื่นเต้นมาก
มาก ๆ เลยครับผม
ก็ลุ้นว่าตอนแรกแบบเสียวว่าจะไม่หมดอะไรอ่ะนะฮะ
ใช่ครับผมเป็น
แต่มันสองรอบมันก็หมดเหมือนกันนะ
ตอนนั้นคุยกันยังไง
อะไรนะครับ
มันก็หมดคือหมดได้สองรอบอ่ะ
ใช่
ครับผม ก็หมด พอบัตรหมดแล้วผมทักไปหาพี่เพิร์ธเลยว่าแบบ
เออ เออ
เฮ้ย พี่ดีใจ
นั่นอีกยี่สิบสามสิบนาทีเองเนาะ
ครับ
ใช่
รอบ
เออ
ครับผม
แรกรอบสองอีกยี่สิบกว่านาที
แบบดีใจมาก อยากทำโชว์ให้แบบ
ครับ
ออกมาให้สมกับที่ทุกคนคาดหวัง ใช่ครับผม
ตอนนั้นพอพอเขาประกาศว่าอ่ะสองรอบ
เขาว่า
ครับ
โซเอาคุยกันยังไง
ครับ
บอกกันยังไง
ดีใจก็แบบหายเหนื่อยเลยครับกับสิ่งที่ทำมาตลอด
ทักหาใครก่อนใครทักใครทักหาใครก่อน
ทักต้าโทรมาใช่ไหม
ต้าโทรไปก่อนเมื่อกี้ต้าเล่าแล้ว
เหมือนเหมือนเหมือนผมจะโทรไปใช่ครับผม
ต้าโทรมา
โทรไป โทรไปครับ ก็อยากโทรไปบอกว่าแบบ
ถาม
เฮ้ย พี่หมดแล้วนะแบบดีใจ
หมดแล้วอะไรดีใจ
เออ
ใช่ครับผม ก็อยากทำให้แบบมันดีที่สุด อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ทำไมอยากทำให้ดีที่สุดอ่ะเราคิดยังไงแบบชอบหลักโชว์ของเรา
จริงๆก็อย่างในงานเนี่ยครับก็ทุกคนก็น่าจะได้เห็นมุมมองใหม่ๆจากเพิร์ธแซนต้าและตัวตนเพิร์ธแซนต้าที่เอ่อพี่ๆแฟนคลับทุกคนยังไม่เคยเจอ
ครับ อืม ครับ เป็นการขยายความ
มันจะ ขยายความความเท่มากขึ้น
เออ
อืม
น่ารักอาจจะมีบ้าง
อืม
เอ่อหวานๆยังไงก็เนี่ยต้องลุ้นกัน
ครับ อาจจะมีตลกมาบ้างอาก็ไม่แน่ครับอา
ก็แน่นอนก็ไม่แน่
แต่มุกของเราดูดูแล้วไม่น่าจะมีนะตลกอ่ะ
อุ้ยไม่แน่ครับ
เฮ้ยไม่แน่นะ
ไม่แน่นะต้องไปดูนะเรียนเชิญพี่ๆทุกๆคนด้วยนะฮะ
จริงครับ
โอ้ยพี่แจ็คมีอะไรจะถามพี่แจ็คถามหน่อย
ครับ พี่แจ็ค
ร้อนไหมลูก
อ๋อร้อน
ไม่ไม่หลายคนแบบมันจะมีแบบซีน
ไม่ต้องถาม
ครับ
โซมสวีทอะไรอย่างงี้ไหม
ครับ
เอา
ซีสวีทเหรอ
ซีนสวี
คือมันเป็น
ต
มีอยู่แล้ว
fan con ครั้งแรกของเราไงคนก็อยากเห็นว่าเออ
ไม่แบบ
มันจะสวีทกว่างานปกติหรือ
เออ จาก เออ
ว่าผมก็สวีทกับน้องทุกวันอยู่แล้ว
โอ้โฮ มันก็จริงนะ มันธรรมดาอยู่แล้ว
แล้ว
ธรรมดาคืออะไร
<laughs> ครับ
มันต้องพิเศษกว่าเดิมสิต้า
พิเศษแน่นอนแต่ก็
อาพิเศษครับ
ก็เป็นเราเนี่ยแหละ
ได้ ก็เป็นเพิร์ธแซนต้า อย่างเงี้ยแหละนะ
ครับ
แต่แต่
L L L
แต่กำลังคิดว่าซานต้าจะพาพี่เพิร์ธเต้นได้ไหม
เอ๊ย
อย่า
อ่ายังไง
<laughs> เอาจริง ๆ อะ ผมก็มีแย็บ ๆ เขาอยู่นะ
เออ
อยากเต้นไหม?
จริงผมทำทุกอย่างเพื่อน้องได้หมดอยู่แล้ว
เออ
เอ๊
เติมจะไหมจะจะมีน้ำตาไหมคะ
ย
อะไรนะครับ
จะมีน้ำตาไหม
เอา ก็ไปนะ
น้ำน้ำตาล
น้ำตา
น้ำตาน้ำตาเขาบอกจะมีน้ำตาไหม
น่าจะมีครับระหว่างระหว่างตอนเต้นอยู่เพราะบางทีอาจจะแบบ
เออแบบเบลอ ๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องเติม
โอ๊ยเติมน้ำตายังไงก่อน
น้ำตาน้ำตา
เราอะเติมน้ำตายังไงก่อน
น้ำน้ำ น้ำปลา
น้ำน้ำตา
ตา
อ๋อ น้ำตา
น้ำตา
อ๋อ
ตลกกันเราเนี่ย
พี่ก็อยากให้พี่ก็อยากให้ต้าเติมน้ำปลาให้เหมือนกันแหละ
เออ
เพราะว่าตอนนี้มันหวานเกินละ
เออ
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 เอ้ย
เนอ ก็ครบรสแน่นอนเออ
เรานะวะเรานะวะเรานะวะ
ก็แอบหวั่นๆอยู่เพราะว่ากลัวจะเสียทรงเหมือนกันนะว่าวันในงานอะไรเนี่ยจริงๆ
เรา
อืม
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่อยากให้เห็นร้องไห้เนี่ย
จริงเพราะว่ามัน
เออ
ก็
เป็นวันที่แบบดีที่สุด
คนเกิดสนิทมากกับวันนี้ไปญี่ปุ่นดีกว่า
จริงๆก็ เออกลัวอ่อนไหวเหมือนกันแต่ก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องไปดูในงานว่าจะฮึบไหวหรือเปล่า
เออ ครับจริงครับ
ทุกวันนี้ไม่อ่อนไหวเหรอคะ
อะไรนะครับ
ทุกวันนี้ไม่อ่อนไหว
อ่อนไหวสิจ๊ะ
เฮ้ย อ่อนไหวเพราะอะไรจ๊ะ?
อ่อนไหวเพราะอะไรจ๊ะ
ตอบตอบกันไม่ได้เลยตอนนี้
ไปเรื่อยมาก
แปลว่าจริงๆก็เตรียมความพิเศษมาเยอะม
เยอะมากจริงๆก็ขน
ครับผม
มีอะไรที่แบบพี่เพิร์ธต้องแบบทำเพื่อคอนนี้ไหมคะแฟนคอนคอนนี้ไหมคะ
มาหมดเลย ก็จริงๆพยายามจะจะแบบให้เป็นแบบหลากหลายแนวที่ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นเรามาก่อนครับซึ่ง
อืม
ถามว่ามีความยากไหมก็ยากมากๆเพราะว่ามันเป็นการ co คอนเสิร์ต
อืม
สองคนแบบทั้งทั้งโชว์อะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็เป็นครั้งแรกเลยแต่ก็พยายามจะใส่ความหลากหลายเข้าไปแบบที่ทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อน
อย่างเพลงนี้เราก็พยายามเลือกกันเองครับผม
ได้
ใช่
อ่ะตก
ใช่แบบอยาก
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแหละจริง
อย่างเพลงเพลงอะไรบ้างอะคะต้า
เออตกลงกันได้ยังเรื่องเพลงเนี่ย
มีเพลงอะไรบ้างคะ
เออ
อันนี้
นี่อ่ะ
ให้บอกชื่อเพลงไม่ได้ยิบ
เออ เรา
อ่ะส spoil แค่นี้ก่อนเดี๋ยวมีเพลงคู่เราแล้วกัน
spoil อ่ะ
อ่
อ่ะ
มีเพลงคู่เราที่แบบทุกคนชอบ
า
ใช่ครับผม
ได้ฟังกันแน่นอน
ใช่ครับผมแค่นั้นฮะ
เราต้องตกลงเราต้องตกลงอะไรเรื่องเพลง
ครับ
เราต้องตกลงกันยังไงเรื่องเพลงว่าอ่ะใครอยากได้เพลงแนวนี้ไอ้คนคนอยากทำโชว์แบบเพลงนี้อะไรเงี้ย
จริงๆคุยกันเยอะมากครับเรื่องเพลงนะ
ใช่ครับ ใช่เราเราคุยกันแทบทุกวันเลยเนาะช่วงช่วงนั้นอะ
ใช่ครับช่วงนี้ด้วย
ช่วงนี้ก็ทุกวันเหมือนกัน
ทุกวันเลยโอ้
เอา
เออ
ก็
เอาจริงๆทั้งคอนเสิร์ตเราเราแบบ
คิดกันเองหมดเลยครับเพราะว่าอย่างอย่างอย่างเรื่องเพลงเนี่ยก็เป็นคนเลือกเลือก
คิดกันเองหมด
อืม
กันเองทุกอันเลยแล้วก็เรื่องเสื้อผ้าเนี่ยครับ
ใช่ครับ อืม
ก็จะพยายาม
พยายาม
ไปถึงสไตลิสต์เสื้อผ้าเลยเหรอ
อุ้ย
สไตลิสต์อะไร
เราอ่ะ
ใช่ครับ
เนี่ยก็แบบ
นี่
อยาก
เราต้อง
คาดหวังเลยนะว่าพี่เพิร์ธจะต้องใส่สีแบบโหจัดจ้านต้องมา
อ่า
อ่
แล้วเพราะไม่เคยเห็น
อ่
า
ที่ไหนเมื่อกี้พูดไปแล้วว่า
า
เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูเออ
เออถ้าอยากเห็นสีอะไรบอกไปสิอยากเห็นสีอะไรพี่เพิร์ธใส่สีอะไร
ใส่สีอะไรตาต้าพูดมา
อยากเห็นอยากเห็นสีดำอ่
อ่า
เอาไม่สีดำก็
า
ผมก็อยากเห็นเซนต้าสีขาว
ใส่ทุกวันอยู่แล้วเอาสีอื่นบ้างสิ
อ่
อ่า
อ่า
าอยากเห็นสีแดงอะพี่
แต่เขาอยากให้ให้ให้ต้าใส่สีชมพูนะ
จริงครับ
เออเขาจะให้สีชมพูเออ
งั้นผม เอาผมสี
อันนี้เน้นเมียวเหมียวเหมียวเหมียวให้
เอาผมสีชมพูได้แต่ว่าแต่ว่าพี่ใส่สีเขียวนะ
อ่ะได้ เพื่อนน้องชายเป็นชมพูเขียวเนี่ย
อ้าวโอ้โห
เดี๋ยว
คิตต้าก็ต้องมากับธนเบนเ
อ่า
อ่า
ออ
แล้ว Hello แซนตี้
อ่าได้เห็นแล้วชมพูเขียวเพราะว่าเป็น
เออ
digital footprint
ครับ
เออ
ความหมายมากมายความหมายแซนตี้
หยุด
อย่าง part โชว์เราคิดยังไงฮะแต่แต่ละ
หยุดก่อน
part โชว์แต่ละ part จะมีกี่โชว์ฮะสำหรับ
อะไรนะครับ
คิดว่าจะมี part โชว์กี่โชว์ครับคอนเสิร์ตครั้งนี้
จริงเยอะมากนะพยายามจะใส่ให้ได้เยอะที่สุดให้ทุกคนได้คุ้มค่าบัตรที่ที่มากัน
ใช่ ใช่ครับผม
แล้วก็อยากให้ทุกคนได้จอยกันมากที่สุดเลย
จริงก็เราอยากให้แบบครบทุกแนว
ผมเนี่ยแล้วก็จริงๆอยากจะบอกทุกคนนะว่าให้สัญญาก่อนนะคือแบบมาคอนเราต้องร่วมเต้น
อืม ต้องร่วมเต้นกับพวกเรา
สนุกกับเราจอยกับเรา
ใช่ครับผม
อ่ะมีเต้นแน่นอน
เตรียมนอน
แน่นอน
ได้เลยครับ
เออพี่เพิร์ธ step เต้นไปถึงไหนแล้วคะตอนนี้เลเวลเรา
เราต้องโยกกัน ครับเอ่อพัฒนามานิดหนึ่งครับ
เนี่ย ครับเริ่ม
จาก
แบบพอโชว์ได้ครับ
ลองโชว์ดูลองโชว์ดู
เราเราเหลือเวลาอยู่ตอนนี้ก็พยายามจะเข้าห้องซ้อมทุกวันเลยช่วงนี้
เอ้ยยังมีเวลาอยู่ เริ่มเริ่มเริ่มตรงจังหวะแล้วใช่ไหม
เริ่มตรงจังหวะเพราะว่าจากที่ขาพันกันตลอดก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่ามีน้องใจน้องชายผมอยู่
ใช่ไหมล่ะครับ เออ อ่าแน่นอนผม support พี่
ก็คือ คุณครูให้คะแนนเท่าไหร่คะเท่าที่ผ่านมา
คุณครูครับให้เท่าไหร่ครับ
คุณคุณครูเอ่อความเต็มที่เนี่ยให้ให้ล้านเลยครับผม
อ่าความเต็มที่
ใช่ครับผม
แล้วสภาพขาในการพันกัน
เราให้คะแนน
สสภาพขาจะต้องแก้นิดนึงเพราะว่ามันพันกันเยอะเกิน
ติดลบอยู่
แหม
ได้
อ่า
เอ
อ่า
อ ก็ไม่แน่
อ่าอย่างในแอล
ไม่ดีนะ
อ่า
ก็ละลายอ่ะละลาย
ละลายละลายละ
อ่า
เออ
ลายเก็บไปก่อน
ได้ไหมพี่เพิร์ธได้ไหม
ก็คือทุกอย่างเราชอบ
คุยอยู่ไปเรื่อย
ไม่แน่นะแบบฮอตฮอต
เอ้ยเขาชอบนะเขาชอบแบบเออ
ชอบชอบเซ็กซี่ Your baby อะไรนะ
เออ
อะไรนะครับ จริงๆก็ กินน้ำผึ้งนะ
ครับ เออ <laughs> มีน้ำผึ้งมะนาวบ้าง <laughs> คือ ไม่ได้ซ้อมร้องเพลงจนจนเจ็บคอนะคือเถียงกับพี่เขาจนเจ็บคอเลยแหละ
เกี่ยงอะไรกันอ่ะ
เราต้องเถียงอะไรกันด้วยเหรอ
ก็เห็นยอมกันตลอด
จริงๆผมชอบชอบตีกับตาต้าหมายถึงว่าตีกันแบบเล่นๆแบบไม่ได้ไม่ได้ทะเลาะกัน
จริงเหรอ
เดี๋ยวนะ
จริงผมชอบแซวเขา
ไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นตีกันนะ
แซวเขาแต่เขาก็มาแซวผมเป็นน้ำเป็ด
อ่า
อ่า
เพราะเขารู้ว่าแบบผมชอบแบบเป็น hello อะไรก็บอกน้ำเป็ดผมก็แซวเขา hello คิสซันตี้คิตตี้
เออ
อ่า
ย้อนไปย้อนมา
เวลาเวลาตีกันยังไงเราเถียงกันเหรอหรือยังไง
อะไรอะ
เถียงกัน
ไม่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 
เถียง
ชอบแกล้งกัน
เออแกล้งกันเฉยๆครับผมเล่นเล่นสนุกสนุกครับ
แกล้งกันอ๋อ
คือไม่ใช่แค่เถียงกันสองคนด้วย
คือ เออ
ไปเถียงกับเพื่อนด้วย
จริง
ได้ข่าวว่าไปตีกับทั้งพี่จูทั้งเอสเลย
ครับ จ
โอ้โหู พี่พี่จูจู
จูจู
อืม
ล่าสุดไปเชียงใหม่มานี่
ไปเชียงใหม่มา
เออ
เออหวาน
จริงเรา
เขาเขาเดิน
หวานเกิน
เรา
ตามรอยเธอค่ะ
หวานเกินหวานเกิน
ใช่ บอกแล้วบอกให้ให้บอกก่อนไม่ยอมบอกก็คืออีกวันหนึ่งจะไปเลยแล้วก็โทรมาหาแบบ
จริง
เออเพราะพี่จูเขาบอกว่าต้าชอบอวดไง
เออ ครับ
พี่จูเขาบอกว่าต้าชอบอวดเขาเขาก็เลยต้องไปหน่อย
ไปหน่อย
เราหยุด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 
ไม่ไม่เคยอวดเลยครับผมเอาจริง
ได้เพิร์ดตามนาย
อ๋อเอาละ
เบอร์อะไรเอาได้สิ
ๆนะ
เขามองไม่เห็นหรอก
กระดาษ
<laughs> ทิ่มตาไปหมดแล้ว
เต็มกระเป๋าแล้ว
ไม่พี่เพิร์ดตรงจมูกน้อง
ไม่ใช่จริงๆคือให้ให้เช็ดจริงๆไม่ใช่เพราะว่าน้องมองไม่เห็นค่ะ
ตัดจริง โมเมนต์น่ะ
ขอบคุณครับ
ขอโทษที่ไม่ทันน่ะ
อันเมื่อกี้ไม่ยุงเหรอ นั่นแหละ
ไม่ไม่พี่เพิร์ดอุ๋งต้าปกติต้าลองอุ๋งพี่เพิร์ดดู
พอใจแล้วนะพี่แจ็ค อ่าอ่า
อ่า
เออ
ไม่เห็นอ่ะไม่เห็นเห็นเลย
โอ้โห
โอ้โห
ใกล้กว่านี้ยังไม่
อ่ะอุ๋ง อ่ะได้
เอาเป็นว่าสนุกแน่นอน
สนุกแน่นอน
เออ
แล้ววันนี้กลับบ้านยังไงคะแฟนๆฝาก
ครับผม
เอ้านั่นน่ะ
หา
โอ้โห
สิจริงๆก็
แล้วกลับกลับบ้านด้วยกันหรือเปล่า
ไปส่งไหมไปส่งไหม
อะไรนะฮะ
เหมารถเมล์ไปส่งไหมครับ
อ้อนหน่อย
อืม
จริงๆเป็นห่วงมากๆเลยนะครับผมใช่อยากให้แบบกลับบ้านไปก็อย่าลืมกินยากันนะครับผม
เป็นห่วงมาก กินยาด้วยเพราะว่ายืนตากฝนมานานมากเลยรักมากๆขอบคุณมากต้องดูแลตัวเองกันด้วยทุกคนนะฮะอย่าเพิ่งแบบ
ใช่ ใช่ครับ อืม
เอาเรื่องอะไร
ต้องรักตัวเองด้วย
อุ้ยเธอจำเรื่องปอนมา
บอกทุกงานเลยครับ
จริงฮะ
เป็นห่วงเป็นห่วง
รักพวกเราเราต้องรักตัวเองด้วย
เออข้ามข้ามแล้วพี่พี่เพิร์ส
จริงใช่
Scarlet ไปถึงไหนแล้วสำหรับ
Scarlet ตอนนี้ก็จริงเริ่มเข้าสู่ fitting ครับ fitting นี่คือหลายรอบมาก
อืม
เอ่อด้วยด้วยแบบเอ่อชุดมันมีความแบบซับซ้อนแล้วก็ทีมงานอยากออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็ช่วงนี้มีมีเวิร์กช็อปอยู่ครับแล้วก็ใกล้แล้วอีกไม่นานน่าจะใกล้เปิดกล้องครับทุกคนน่าจะได้ได้ดูกัน
อ่า อ่า
อืม
ที่เหมือนโปรเจกต์ใหญ่ที่แบบว่าทุกคนทุ่มกันมากแต่นักแสดงแต่ละคนทุ่มกันมากสำหรับ
ครับ ยิ่งใหญ่มาก
part ของพี่เพิร์ธเป็นไงฮะ
จริงๆก็แอบกดดันเหมือนกันคือแบบทุกคนในเรื่องนี้คือพยายามจะตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุดเพราะว่าเป็นเป็นโปรเจกต์ที่เราคาดหวังกันมากแล้วเราก็ตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุด
ชายเพิร์ธ
อย่างเมื่อช่วงก่อนนะคะ
อยาก
ครับ
ที่เขาที่แบบเขาแบบโชว์แล้วพี่เพิร์ลก็โชว์เหมือนกันว่ามีซิกแพคอันนั้นคือเป็น
อ่า
ครับ
แคมเปญของ Scarlet Heart
Scarlet Heart
อ่า
ก็จริงๆเขาก็อยากให้มันมีแบบกล้ามหน่อยแบบเป็นคนแบบเขาเรียกว่าคนโบราณหน่อยคนแบบย้อนยุคหน่อยอะไรแต่ก็
เออเออ
เราเป็น อะไรสักตัวหนึ่งในในนั้นมันก็ต้องแบบมีกล้าม
ไหนไหนก้าวไปถึงไหนแล้วก้าวไปถึงไหนแล้ว
อ๋อแสดงว่าต้อง
ไม่แล้วคือพอไป
อะไรนะ
ก้าวไปถึงไหนแล้ว
ตอนที่ไปเวิร์กช็อปนี่คือ คุณชายทั้งหมดคือนี่ยังคะ
เริ่มมีนะคือแต่ละคนเขาเรียกว่าแน่นมากอย่าง
ให้เออ
อ่า
ภูวินเองพี่เอ่อพี่วินก็โอ้โหตัวใหญ่โคตรเลยโฟร์ก็ก็เริ่มหนาแล้ว
โอ้โหที่สุด
เออ
อืม
แต่ละคนก็มากัน
เออ แล้วพี่เพิร์ธเป็นไงหนาหรือยัง
น้องเพิร์ธก็เริ่มตามมา
หนา
หนาหรือยัง
เริ่มเริ่มนิดหนึ่งครับดีมีเทรนเนอร์ส่วนตัวเขาคอยแนะนำ
เริ่มนิดนึงเลย อ๋อนี่เขาไม่เทรนเนอร์ให้เราเหรอ
เฮ้ย
เทรนเนอร์ใช่
ไหนห้องน้ำไปทางไหน
ห้องน้ำไปทางนี้
เออ
เออ
มันไม่เห็นพี่ต้ามันมีสูตรมันไม่เห็น มันไม่เห็นเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าลืมลงให้ดูนะ
เออได้
เก็บจะได้มี insert
ได้ครับ
จริงก็อยากฝาก Scarlet Heart ไปด้วยแบบทุกคนตั้งใจมากแล้วก็
อืม
workshop fitting กันอยู่ช่วงนี้
อ่ะ
แล้วของพี่ต้าค่ะ
ครับ
เออของพี่ต้าเออครับพี่ต้าเราจะมีละครซีรีส์เหมือนกันเนี่ย
ตาต้า
เดี๋ยวมี
เออ
มันจะมี
ซีรีส์กับพี่เพิร์ธ
ใช่เดี๋ยวมีกับพี่เพิร์ธครับผมก็รักครูเข้าโลกครับผม
อ่า
Love You Teacher แต่ว่าอยากฝากเอ่อคุณทีไปด้วย
ใช่
อ่
อ่า
มีเพื่อนเรา
คุณที
า
คุณปอนกับคุณภูวิน
ใช่ครับผม
มีคุณเอสด้วย
จริงฮะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไกลแล้ว
ใกล้แล้วใช่ไหม
คุณที
แล้วแจสเปอร์ล่ะคะ
ครับผม
อ่ะเจสเปอร์ยังไงมีคิวว่างกันหรือยังฮะ
ยุบวงยัง
เอ้ยแจ็คเปอร์ยังอยู่ครับแจ็คเปอร์ยังอยู่
ยังไง
ไม่แต่มีคิวว่างรวมวงหรือเปล่าเรามีคิวว่างรวมวงหรือเปล่า
ก็เห็นเงียบไงเออ
เฮ้ยแต่
อ่าก็
อยากอยากจะบอกว่าน้องเล็กเขาก็อยู่กับผมเนี่ย
<laughs> ก็คุณไม่ยอมปล่อยคิวไงเอ
เอ
อ๋อ
อ
อแต่แต่แต่ยืนยัน
เอายอมรับแล้วเหรอว่าที่คิวเรายากเพราะเขา
เออ เออ เราเออ
ไม่คือแต่ละคนมันก็ เรียกได้ว่าจับคิวมา match กันยากจริงครับผมแต่ว่า
อ่า แต่งานชนกันจริงนะ
ใช่แต่งานชนกัน
แบบปวดหัวเลยเห็นนะ
แล้วเราก็คุยกันว่าแบบเอ้ยตอนกลางคืนเรามานัดซ้อมรวมตัวกันไหมอะไรอย่างนี้ใช่ครับช่วงนี้ก็มีมาเจอกันตอนกลาง
อ่า
เสียดายไหมคะเพราะว่าเหมือนแบบว่ามีหลายงานที่แบบมาติดต่อพวกเราไปแต่
คืน
เออแล้วก็ยังเออ
แบบว่าเออด้วยคิวที่เราแบบ
ครับ
คิวไม่ได้อะไรเงี้ย
เออค่อนข้างจะยากอะไรเงี้ย
เออก็เสียดายมากครับผมแต่ว่าจริงๆก็เอ่อติดต่อมาได้อีกนะครับผม
อ่า
ยังยังพร้อมฮะผม
เออ
เออ
เดี๋ยวเคลียร์คิวให้ <laughs> อ่า
เออ
ใช่ครับ Music Con ที่ญี่ปุ่นครับผม
ใช่ อุ้ยคิวพร้อมเรา
ก็ เดือนหน้าครับเดือนหน้า
อ่า ใครน้อยใจแล้วเนี่ยร้องไห้แล้ว
อ่า
มีใครน้อยใจละ
ไม่แน่ไม่แน่
ก็อยู่ที่เสียงเรียกร้องของทุกคน
เออ
อ่าไม่แน่จะมีคอนเสิร์ตแบบอลังการยิ่งใหญ่
อ่าจริงแต่ตอนนี้มีแค่สองเพลง
อ่า
ไปแน่นอนฮะ
เนี่ยตอนทีหลังพาพาพี่เบิร์ดไปขึ้นเวทีบ้างเป็น guest รับเชิญเจสเปอร์
ครับ อ่าได้ได้เลย
เออเดี๋ยวผมจ้างตาต้ามาเล่นให้ผมดูที่บ้านก็ได้
ไหน ขอแรงแรงอีกนิดเออ
อ่ามีส่วนแล้วมีส่วน
พี่ปอนน้อยใจแล้วนะที่บอกให้ต้ามา
ครับ
มา ให้จูงที่บ้านแล้วพวกพี่ปอนจูงน้อยใจแล้วนะ
อ่ะปอน ปอนมาด้วยจุงมาด้วยมาให้หมดเลย
เออ
อันนี้สนุกสนุกจอยๆกัน
เออถูกด้วย
อ่า
ฮะ
อ่าโอเค
วันวันนี้เมื่อก่อนเขาก็มา bye bye อยู่นะเมื่อกี้
อะไรนะครับ
เขาปิดไฟไล่แล้ว
ปิดไฟไล่ก็ปิดไฟไล่แล้วเอาโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคนะคะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะฮะ
เนี่ย
น้ำตาลตอนไปเลิกซับเอาไหม
ใจใจแดงที่ข้อมือคืออะไร
เพลงได้อยู่นะ
ถ้าซับก่อนก็ได้ลูก
ได้อยู่ครับ
ตาซับซับเหลือง